สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับเรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลขกัน นะครับนำไปพิจารณานะครับในการเสี่ยงโชคนะครับไปเสี่ยงลอตเตอรี่กัน นะครับหรือว่าหวยรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่สูตรสามตัวก่อนนะครับในแต่ละงวดนะครับตัวเลข มีไม่กี่ชุดนะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับได้งวดละสามชุดแบบนี้ นะครับงวดละสามชุดแบบนี้ นะครับมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเก้าหกสองแบบนี้นะครับ ศูนย์สี่สี่นะครับสองสองหนึ่ง แปดสี่สามนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขมีแค่หลักเดียวที่เปลี่ยนไปคือหลักสิบนะครับจากเลขสี่เป็นเลขหก นะครับแต่สูตรของเราก็ยังถูกต่อเนื่องอยู่ นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับกับสูตรสามตัวสามชุดว่าคิดกันยังไงนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ และช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อหวยรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับวันที่สองมกราคมนะครับงวดนี้นะครับ กองสลากเลื่อนจากวันที่สามสิบธันวาเป็นวันที่สองมกราปีหกแปดคือปีใหม่นั่นเองนะครับงวดแรกของปีนะครับ เลขหลักร้อยที่เราคำนวณได้จะเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ ถ้าใครดูคลิปจบหลักร้อยจะตัดเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเลขทั้งกลุ่มนี้นะครับจะคัดมาแค่สามชุดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าวิธีการตัดตัวเลขทำกันยังไง นะครับเรามาดูวิธีการคิดไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับ ทำตัวอย่างจากวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับสูตรนี้เราสามารถใช้ข้ามปีได้นะครับปีหกแปดก็ใช้ได้ นะครับผมอย่างปีหกเจ็ดนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนเลขที่ออกคือสองสองหนึ่งนะครับกับสามแปดนั่นเองนะครับตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณมีแค่หกจุดคือรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าหนึ่ง สองนะครับอันนี้เรียงให้ถูกต้องนะครับห้ามสลับกันนะครับสองไว้หนึ่ง หนึ่งไว้สองก็ไม่ได้นะครับเลขท้ายก็เช่นกัน นะครับ สูตรของเรานะครับจะมีเลขนำโชคที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับเลขนำโชคตัวนั้นก็คือเลขห้านั่นเองนะครับ ตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า ตั้งแบบนี้ ตั้งเลขห้าทุกหลักนะครับเป็นเลขนำโชคของเรานะครับหลักหน่วยก็ตั้งเลขห้าเช่นกัน ตั้งแบบนี้ ตำแหน่งสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่เราต้องจำนะครับ เราต้องใช้ทุกงวดนะครับในตำแหน่งหลักร้อยให้วงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นะครับแล้วดูหลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง ทุกงวดเลยนะครับจำให้ดีนะครับใช้จุดนี้เพราะในแต่ละงวดเลขจะไม่เหมือนกันนะครับเลขจะออกเปลี่ยนแปลง เรื่อยๆนะครับจะไม่ออกซ้ำนะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับให้วงไปที่หลักแสนทุกครั้ง กับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับทุกงวดเลยใช้จุดนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักพัน กับหลักสิบสองตัวล่างนะครับดูดีๆนะครับ หลักพันตัวนี้ให้บวกตัวเองเข้าไปด้วยหลักสิบตัวนี้ก็บวกตัวเองเข้าไปด้วยแบบนี้ นะครับ เจ็ด เรามาตั้งตัวนี้ แปดบวกเก้า สิบเจ็ดก็มาตั้งตัวนี้นะครับหนึ่งกับศูนย์เราก็มาตั้งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ตรงนี้ เจ็ดบวกเจ็ดบวกตัวเองเข้าไปนะครับได้สิบสี่ สามบวกสามได้หกแบบนี้ นะครับนี่คือวิธีการตั้งตัวเลขขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ วิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับทำแบบนี้เจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับแล้วก็ห้าบวกเจ็ดก็สิบสองแบบนี้ เอาสองบวกสองนะครับได้สี่ นะครับ เหลือตัวเดียวเป็นผลลัพธ์นะครับเราเพิ่มแต้มเป็นห้า เป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดให้ครบห้าตัวเราก็หยุดแบบนี้ นะครับหลักสิบก็ทำเหมือนกันนะครับได้หก ห้าบวกศูนย์ได้ห้า นะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ นะครับมีห้าตัวเช่นกันนะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับจะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับสี่บวกห้าจะได้เก้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์นะครับพอได้ศูนย์แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มจะได้สามแล้วก็ได้หกแบบนี้ อย่าลืมนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับ ครั้งละสามแต้มแบบนี้ ทีนี้การฟันธงตัวเลขนะครับหลักหน่วยมีสามตัวแบบนี้ส่วนหลักร้อยมีห้าตัวหลักสิบมีห้าตัวเราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น นะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเราก็ตั้งเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเราไว้ นะครับตัวที่จะบวกกับเลขนำโชคนะครับหลักร้อยงวดนี้บวกกันได้แปดนะครับส่วนหลักสิบบวกกันได้เก้านั่นเอง นะครับ เวลาบวกกันนะครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับพอได้สามแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปห้าแต้มหรือว่าบวกห้านั่นเองจะได้แปด หลักสิบก็เช่นกันบวกกันได้สี่นะครับบวกไปห้าแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลขเก้านั่นเอง นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกเราจะเลือกตัวไหนดีห้าตัวนี้ตัวนี้ก็เช่นกัน วิธีการเลือกตัวที่ซ้ำกัน แบบนี้คือเลขแปดนั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับคือเลขสี่นั่นเองที่เราเลือกออกมานะครับแบบนี้ เราก็นำเลขแปดสี่นะครับไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แปดสี่แบบนี้ นะครับแปดสี่แบบนี้ นะครับ เลขมีสามชุดทุกงวดแบบนี้ นะครับไปเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่ นะครับถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับงวดนั้นที่ออกคือเลขแปดสี่สามนั่นเอง นะครับเลขก็ออกได้นะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องแปด สี่แล้วก็สามตัวนี้ นะครับรางวัลที่หนึ่งเราก็ไปลุ้นสามตัวข้างหน้ากันเอาเอง นะครับดวงใครดวงมันนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากตักออกมานะครับหกจุดตรงนี้มาคำนวณนั่นเอง นะครับจดให้ถูกต้อง วิธีคำนวณตั้งเหมือนเดิมนะครับเลขห้า นะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ จุดใช้จุดเดิมนะครับห้ามเปลี่ยนจุดนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า แบบนี้ นะครับวงไปที่เดิมนะครับหลักสิบวงไปที่หลักแสนกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับหลักหน่วยก็เช่นกันวงไปหลักพัน กับหลักสิบสองตัวล่างและบวกตัวเองเข้าไปทั้งสองจุดเลยนะครับแบบนี้ นะครับ เก้าเอามาตั้ง นะครับหนึ่งบวกห้าได้หกก็มาตั้งเลขหก กับเลขแปดก็มาตั้งนะครับ เก้าบวกเก้าบวกตัวเองเข้าไปได้สิบแปด หกบวกหกได้สิบสองนะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็บวกร้อยมาลัยลงมานะครับบวกร้อยมาลัยลงมานะครับ ทั้งสามหลักเลยนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นเก้านะครับ มีทั้งหมดห้าตัวเราก็หยุด หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับห้าบวกแปด สิบสามนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดเราก็หยุด นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับแปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับเพิ่มสามแต้มได้สามเพิ่มสามแต้มได้หกนะครับแบบนี้ เพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเองในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับที่เราฟันธงออกมานะครับ ทีนี้เราจะไปเลือกหลักร้อยหลักสิบมาอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้น นะครับเราก็ตั้งเลขนำโชคคือเลขห้าต้องตั้งทุกครั้ง และจุดนี้สำคัญมากนะครับเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับบวกกันได้สาม นะครับ หลักสิบก็เช่นกันบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับบวกกันนะครับห้าบวกสามได้แปด เพิ่มไปห้าแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขสามนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก เพิ่มไปห้าแต้มจะได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง นะครับเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ เลขแปดนะครับฟันธงไปที่หลักร้อย เลขหกนะครับฟันธงไปที่หลักสิบนะครับแบบนี้ เราก็นำเลขแปดหกนะครับมาตั้งตัวนี้ ตั้งข้างหน้าทุกตัวเลยนะครับแปดหก แปดหกแบบนี้ แบบนี้ นะครับนำตัวเลขสามชุดนะครับไปเสี่ยงหวยรัฐบาลกันหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ เราคิดจากหนึ่งธันวาออกสิบหกธันวานะครับงวดที่เพิ่งออกไปนะครับ แปดหกสามนะครับสูตรนี้ยังถูกต่อเนื่องอยู่นะครับ ตัดถูกต้องแปด หกและก็สามนั่นเอง นะครับนี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขที่เราคำนวณเลขสามตัวสามชุดนั่นเอง นะครับผมทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาเราคำนวณออกแล้วนะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้นะครับเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับเป็นตัวทีเด็ด หลักสิบก็เช่นกัน นะครับผม ที่มาทำให้ดูตรงนี้นะครับไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้น ใครชอบแนวคิดการคำนวณแบบนี้ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับให้ติดต่อส่วนตัวนะครับแอดไลน์มาหาผมได้ตัวนี้ นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเอง สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ หรือโทรมาคุยก็ได้ถ้าอยากจะชัดเจนนะครับโทรมาคุยก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วย สูตรที่ส่งไปให้ จะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับตัวอย่างที่ทำให้ดูทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับจุดนี้จุดนี้แต่จะมีเพิ่มเติมคือจุดนี้แค่นั้นเองตัวไหนบวกกันมาวาง เป็นตัวที่เด็ด นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับจะส่งไปให้คิดเอง นำไปพิจารณาได้ในการเสี่ยงโชคนะครับ ไปดูงวดหน้ากัน ไปดูว่าวันที่สิบหกธันวานะครับคำนวณจาก ปีหกเจ็ดนะครับเลขไปออกวันที่สองมกราคมปีหกแปดนะครับ ปกติแล้วจะออกวันที่สามสิบธันวานะครับแต่งวดนี้เลื่อนไปเป็นสองมกราคมปีหกแปดนั่นเอง นะครับเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับเลขห้า นะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งเลขห้าแบบนี้ นะครับตั้งเลขห้า นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า นะครับตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนนะครับ กับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ตรงนี้หลักพันนะครับกับหลักสิบสองตัวล่างต้องบวกตัวเองเข้าไปนะครับเจ็ด ตัวนี้ก็สองนั่นเอง นะครับวางตัวเลขนะครับเลขเจ็ดมาวางทำให้ดูก่อนออกนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเออไม่ใช่ครับศูนย์กับหนึ่งนะครับมาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่นะครับตัวนี้สองบวกสองได้สี่นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัย ทำแบบนี้ทุกงวดนะครับทำเองคิดเองได้นะครับเจ็ดบวกห้า สิบสอง ห้าบวกแปด สิบสาม สองบวกสามได้ห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า นี่คือหลักร้อยวันที่สองมกราคมนะครับเรามาดูว่าตัวไหนจะออก นะครับห้า หก ได้หนึ่ง ได้สองได้สามได้สี่แล้วก็ได้ห้านี่คือหลักสิบเรามาลุ้นกันว่าตัวไหนจะออก นะครับเรามาดูหลักหน่วยว่าฟันธงตัวไหนนะครับเลขสามตัวนะครับสี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด เพิ่มสาม สิบเอ็ดคือหนึ่งเพิ่มสามได้สี่นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์หลักหน่วยวันที่ สอง มกราคมนะครับงวดแรกของปีหกแปดนั่นเองนะครับ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับหวยรัฐบาลนั่นเองนะครับให้เลือกแปดหนึ่งสี่อยู่หลักหน่วยนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับลองไปทำดูมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้ หลักร้อยนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราจะเลือกตัวไหนดี นะครับ ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้านะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางนะครับตัวไหนบวกกันมาวางบวกได้เท่าไหร่เพิ่มห้าแต้มจะมีแค่ตัวเดียว มาวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับจะได้เลขสามชุดเท่านั้นนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับนี่คือ ตัวเลขที่เราคิดเราคำนวณทุกงวดสามารถคิดและทำเองได้ นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วยจะโทรมาก็ได้จะทักทางไลน์ก็ได้ นะครับ นี่คือตัวเลขที่ผมสรุปจากสูตรนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเอง ที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะเป็นหลักสิบนั่นเอง นะครับแล้วก็แปด หนึ่ง สี่เราเรียงจากน้อยไปหามากหนึ่ง สี่ แปดนั่นเองนะครับที่ไปที่มาของตัวเลข วันที่สองมกรานั่นเองนะครับเราจะเลือกตัวไหน ออกมาสามชุด คำตอบนะครับอยู่ที่ตัวนี้ นะครับอยู่ที่ตัวนี้กับตัวนี้ นะครับผมจะส่งไปให้ทุกคนใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยรัฐบาลนั่นเองสามารถนำไปพิจารณาได้ นะครับนี่คือข้อมูลนะครับวิธีการคิดการคำนวณที่ไปที่มาของเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้างนะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับคิดคล้ายๆกัน นะครับคิดคล้ายๆกันนะครับตัวเลขที่เราคิดได้โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสองมกราเช่นกันนะครับปีหกแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเป็นหลักสิบ หก เจ็ด แปดเป็นหลักหน่วยนะครับแต่ทีนี้เราจะเลือกมาแค่สามชุดเท่านั้นภายในนี้ นะครับเรามาดูวิธีการคิดกัน นะครับอันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเราจะทำตัวอย่างให้ดูจากวันที่สิบหกพฤศจิกาเช่นกันนะครับของปีนี้ นะครับ ตั้งเลขห้า นะครับเลขห้าตั้งเหมือนกันนะครับเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งเลขห้า นะครับ ไปดูหลักสิบก่อนนะครับจุดที่เราต้องคำนวณนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักพันกับหลักร้อยตรงนี้ของรางวัลที่หนึ่งและหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านะครับแล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขท้ายบวกกัน นะครับเจ็ดบวกสองจะได้เก้ามาวางนะครับตัวนี้เลขสี่ก็มาวาง เลขสองมาวางได้เลยนะครับแล้วก็ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด นะครับเราวางเลขสองข้างหลังก็ได้เจ็ดข้างหน้าก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันอันนี้ก็เช่นกันนะครับสลับกันได้นะครับสี่ไปไว้หน้าเก้าไว้หลังก็ได้ นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่จะบอกกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะวางไม่เป็นนะครับขอให้เลขห้าอยู่ตรงกลางก็ ทำได้เลย นะครับเก้าบวกห้าสิบสี่นะครับห้าบวกสี่ได้เก้า บวกกันได้สามนะครับ สามเป็นสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนะครับครบห้าตัวเราก็หยุดฟันธงไปที่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับสองบวกห้าจะได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้าตรงนี้ดูดีๆนะครับพอได้เก้าแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ บวกสองทุกครั้ง หรือว่าบวกประจำนั่นเองนะครับ บวกทุกครั้งนะครับ แบบนี้ สูตรที่ส่งไปนะครับจะมีเขียนบอกอยู่แล้วว่าต้องบวกสองทุกครั้งนะครับ เวลาบวกกันนะครับเก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นสองแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นสามแค่นั้นเอง นะครับเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้เราจะไปฟันธงหลักสิบออกมาแค่หนึ่งตัวนะครับเราก็ตั้งเลขห้า นะครับ จุดสำคัญตัวนี้นะครับเป็นตัวทีเด็ดบวกกันได้หก นะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับบวกไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขหกนั่นเอง ตัวที่เราเลือกออกมาก็คือตัวที่เหมือนกันคือซ้ำกันนั่นเองนะครับเป็นเลขหกตัวเดียว นำเลขหกไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ นะครับแบบนี้ ไปเลือก หวยรัฐบาลได้นะครับหรือว่าลอตเตอรี่ สิบหกพฤศจิกาออกวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับงวดนั้นออกมาหกหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับจำจุดไว้ให้ดีนะครับตัวเลขทุกตัวที่เราจดออกมานะครับมาจากกองสลากเขาตักเขาตวงมานะครับไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเราคิดถูกต้องเลขจะออกอยู่ชุดหนึ่งแบบนี้ภายในสามชุด นะครับ งวดถัดไปนะครับเราก็ไปจดข้อมูลมาหกตำแหน่งตัวนี้ นะครับเราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชค นะครับตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ตำแหน่งเดิมนะครับไปดูที่หลักสิบก่อนวงไปที่หลักพันกับหลักร้อยนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง นะครับ หลักหน่วยวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านะครับแล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งที่สองของเลขท้ายบวกกัน แบบนี้ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับมาตั้งตัวนี้เลขห้า เลขห้ามาตั้ง แปดบวกสี่ สิบสองก็มาตั้ง แค่นี้เองนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัย เจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกมีทั้งหมดห้าตัวเราก็หยุดแบบนี้ นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดอย่าลืมนะครับพอได้เจ็ดแล้วนะครับบวกสองเข้าไปนะครับบวกประจำนั่นเอง นะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ บวกได้เท่ากับเลขเก้า แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับทีนี้ไปฟันธงหลักสิบมาใส่นะครับเราก็ตั้งเลขห้า นะครับ จุดนี้นะครับงวดนี้บวกกันได้เลขเจ็ด นะครับสูตรที่ส่งไปนะครับจะมีบอกนะครับว่าเจ็ดตัวไหนบวกกันนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับ เราไม่ได้มาชักชวนหรือมาแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้นะครับใครที่ ชอบเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่นะครับชอบแนวคิดแบบนี้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าตัวนี้คิดยังไงนะครับเพราะว่าผมส่งไปให้นั่นเอง สองนะครับบวกห้าได้เท่ากับเลขเจ็ดนั่นเองนะครับ ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขสองนั่นเองเราเห็นตรงกันหมดนะครับ เรานำเลขสองไปวางข้างหน้า สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งนะครับเลขมีสามชุดแบบนี้ หนึ่งธันวาออกสิบหกธันวานะครับเลขที่ออกงวดนั้นคือสอง หนึ่งงวดที่เพิ่งออกนี่เอง นะครับออกสอง หนึ่ง แบบนี้ นะครับออกสอง หนึ่งนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูงวดหน้ากัน นะครับทุกงวดนะครับจะเหลือแค่สามชุดทั้งเลขสามตัวและก็สองตัว นะครับนี่คือผลงานงวดที่ผ่านๆมานั่นเองทั้งเลขสามตัวและสองตัวนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองคำนวณเองนะครับจะมีคำเฉลยทุกจุดทุกตำแหน่งมีวิธีบวกด้วย ทุกคนสามารถคิดเองทำเองได้อยู่แล้ว นะครับตรงไหนไม่เข้าใจก็ มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้สูตรนะครับทั้งสามตัวสองตัวนะครับแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับกดโทรศัพท์เข้ามานะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วย นะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับจุดนี้จุดเดียวสามารถพลิกเลขให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับส่วนเลขสามตัวนะครับ ถ้าคนรู้จุดนี้นะครับเลขก็จะได้สามชุดแบบนี้ นะครับ เรามาดูงวดหน้ากันอันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับเราไปดูว่า วันที่ สองมกราคมนะครับ มีเลขตัวไหนบ้าง นะครับเราจะได้รู้ที่ไปที่มาของตัวเลขและเลขสรุปในงวดที่จะถึงนี้ด้วยนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้ นะครับเราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักพันกับหลักร้อยนะครับบวกกันแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักหน่วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับของเลขท้ายบวกกัน เจ็ดบวกแปด สิบห้านะครับเลขสามนะครับ เลขสี่มาตั้ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์นะครับเรามีความมั่นใจนะครับว่าสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้เราถึงทำให้ดูล่วงหน้า นะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้อนาคตว่าตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนั่นเองนะครับ ตรงนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับได้แปดนะครับตรงนี้ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับลองจดไว้ดูได้นี่คือหลักสิบงวดหน้า ได้เก้านะครับได้ห้า นะครับผมเก้าบวกห้า สิบสี่นะครับสี่เป็น เอ่อไม่ใช่ครับได้สี่นะครับพอได้สี่แล้วนะครับตรงนี้ อย่าลืมนะครับต้องบวกสองก่อนนะครับอันนี้ทำลัดขั้นตอนไปหน่อยนะครับ บวกสองประจำ นะครับบวกสองประจำนั่นเองนะครับ สี่บวกสองจะได้เท่ากับเลขหกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สองมกราคมนะครับ งวดแรกของปีหกแปดนั่นเองนะครับ ลอตเตอรี่ที่เราจะไปเลือกนะครับหก เจ็ด แปดหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกสองตัวล่างรัฐบาลได้ นะครับแล้วก็หลักสิบให้ติดไว้นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเอง นะครับแต่ถ้าอยากจะรู้ว่า เราควรจะนำตัวไหนไปวางนะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำเฉลยบอกว่าตัวนี้อะไรมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้มจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับผมสามารถคิดเองทำเองได้นะครับสงสัยไม่เข้าใจก็สามารถทักสอบถามได้ตลอดนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับผมนี่คือสูตรสองตัวรัฐบาลนะครับและนี่คือสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับวิธีการคิดคำนวณนะครับที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับส่วนเลขสรุปนะครับ เป็นโครงสร้างตัวเลขยังไม่ได้ตัดเหลือแค่สามชุดก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือสามตัวนะครับ ส่วนสองตัวก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะครับผมนี่คือวิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับเพราะว่า หวยออกวันที่สองมกรานะครับเลยปีใหม่ไปแล้วนะครับวันปีใหม่ก็วันที่หนึ่งนั่นเอง นะครับส่งท้ายปีเก่าก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ นะครับและไม่เจ็บไม่จนนะครับผม โชคดีทุกคนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ